อันนี้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะทุกคน มาดูพระเจดีย์ทราย ที่บางแสนครับทุกคน อากาศครึ้มๆฝนก็จะตก แต่มันตกไปแล้วทุกคน
นี่ครับสวยงามมากครับ
BK on Tour พามาดูรางวัลเกียรติยศกับทุกคนพระเจดีย์ทรายที่บางแสนกับทุกคน
อันนี้
สวยงามมาก Bk.OnTour พามาเดินเที่ยว หาดบางแสนกับทุกคน คนเยอะมาก มาดูพระเจดีย์ทราย หาดบางแสน
ไม่ร้อนเลยฝนตกเลย แม่เห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย โอ้เยอะ แต่ไม่เยอะมาก เมื่อวันสองวัน
วันไหลบางแสน
เดี๋ยวเดินดู
นี่รางวัลอันดับที่2โรงเรียนบ้านแหลมแท่น สวยงามมากทุกคน วันไหลบางแสน น้องมีตัง สวยงามมาก แต่ทาง BK on Tour พามาเดินเที่ยว ก็พระเจดีย์ทรายที่บางแสนวันไหลบางแสนกับทุกคน สวยงามมากทุกคน นี่ถ้ำนาคาทุกคน นี่คือถ้ำนาคา อันนี้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะทุกคน มาดูพระเจดีย์ทราย ที่บางแสนครับทุกคน อากาศครึ้มๆฝนก็จะตก แต่มันตกไปแล้วทุกคน อันนี้บริษัทบางแสนมหาชน มหานครครับพี่น้อง บริษัทบางแสนมหานคร ทุกคนพี่น้อง สวยงามมาก ที่หาดบางแสนนะทุกคน วันนี้น้ำลด
อย่าเต้นดิ